ไป เมื่อกี้ผมได้ยินคุณเรียกแมวอ่ะ คุณเรียกให้ผมฟังหน่อยมันน่ารักมากเลยนะ
แมวตัวน่ารักมากเลยเมื่อกี้แต่ไปแล้ว
เออนะ คุณเรียกแมวว่าไงนะ <laughs> เรียกเรียกแมวว่าไงนะ อู้น่ารักจังเลยอ่ะถ้าเกิดสมมติสมมติแมวอยู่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 แมวเป็นผมเนี่ยเอาคุณลองเรียกสิ เรียกสิเลย โอ้น่ารักจังเลย แมวอะไรวะคุณเรียกแมวไว้อยากหอมแก้มจังเลยน่ารักจังเอาอีกอีก
พูดอะไรเนี่ย
อีกหนึ่งรอบสิแมวแมว
พอแล้ว
เร็วเร็วเร็วอีกหนึ่งรอบแมวแมวสิ
พอแล้ว
ให้ครับ
โอ้ย
เจ็บปวดเท่าไรก็จะไม่ท้อมากมายเท่าไรก็จะไม่ท้อมืดมนแค่ไหนฉันก็จะขออดทนและสู้มันต่อไปอยากเย็นเท่าไรฉันก็จะรักห่างไกลเท่าไรฉันก็ไม่นับตราบใดที่เธอและฉันนั้นยังไปไม่ถึงจุดหมาย
นก อะไร
คุณทำอะไรหน้าผมเนี่ย
นักรบย่อมมีบาดแผล
คัดเสียตาผมขึ้นมามันจะเป็นจังไหน
ตาก็เป็นสีฟ้าหรือเปล่า
โธ่บ่ออกซ้ำบ่ออกซ้ำ
เออมันเป็นหยังหนอกมันเป็นหยัง
ทั้งสิอัดรายการ
มันเป็นหยังหนอกมันเป็นหยังหรอก นักรบย่อมมีบาดแผล
เฮ้ย มากเลย
บอแม่นละ เออ
คิดถึงมากเลย
นี่นี่นี่เอ้ยชีวิต
ผมสั้นผมยาวแต่ผมโสดนะครับ
นก ถ้าผมให้คุณทำอะไรสักอย่าง คุณทำให้ผมได้ไหม
ก็ทำได้สำหรับคนที่เรารักเราเราทำได้เสมอเลย
ได้
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
ยังไง
อะไร เดี๋ยว
อ่ะ ลองกินสิ เร็วๆรีบกิน กินกินกิน ลองกินดู เอา เป็นไง ทำได้ใช่ไหม อ่ะ ลองอีกสิ
โอ้ โอ้
เอาของใหม่อยู่กระเป๋าอย่าง
แตก
นก นกนก
คุณกลัวเหรอ
เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปเอา ยังมาแลบลิ้นใส่ ยิ้มมันหวานสิ ยิ้มหวานหน่อย
เพื่อนอยู่ไหนวะ
ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อย
อุ้ยอยู่ไหนวะ
ยิ้มหวานหน่อย เอ้ยเอ้ยหยาพี่ดีว่ะ ยิ้มหวานหน่อย
เออเอาสมสิบแล้วสิบแล้ว
ไปครับ
เฮ้ย
ขอคำคมหน่อยสักสักหนึ่งคำคมเอาคมๆนะ
คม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 เลยเหรอ
อ่า
ทะเลยังมีคลื่นคงไม่สดชื่นเท่าเธอนะมีพี่
อี ขอบคุณนะที่บอกเรา
บอกคนในกล้อง
สั่งข้าวยังเนี่ย สั่งข้าวหรือยัง
สั่งแล้ว
ดูนี่เนี่ยผอมหมดแล้ว กินหน่อยข้าวหน่อยดูดิผอมหมดเลยนี่
เอาคือบีแม่งแท้
กินข้าวเนี่ยคิดว่าจะกินเบิร์ดบ้างมั้ยนี่
เบิดแล้ว
สัญญาก่อนว่าจะกินเบิร์ดมา สัญญาก่อน สัญญาก่อนว่าจะกินเบิร์ด
กลับเลยครับ
สัญญาเด้อ
เอ้า
ว่าจะกินเบิร์ดมันบ่
เอ้าเอ้า
ว่าว่าจะกินเบิร์ดมันบ่ ว่าจะกินเบิร์ดมันบ่
เออกินเบิร์ด
เออ ไปไป คุณสัญญาอะไรกับผมไว้
สัญญาเลย
อะไรเนี่ยกินข้าวไม่หมดอีกแล้ว
เออกินน้ำมะพร้าวอยู่
แล้วดูสิสั่งมาทั้งถ้วยเนี่ย คืออะไรเนี่ย
ของคุณเป็นคนสั่งนะเนี่ย
ใครสั่ง แสดงว่าคำสัญญาผมมันไม่มีความหมายเลยใช่ไหม
เดินเบาเดินเบา
คำสัญญาผมไม่มีความหมายเลยเหรอ
เดินเบาเดินเบา
อะไรวะแล้วดูดิผอมหมดแล้วเนี่ย กินไม่เคยเบิดจักเทีย
โอ้โห โมด้งคืออะไรวะ
ที่รักกินอะไรอ่ะ
ไม่บอก
ที่รักกินอะไรคะ
ที่รักใคร
ที่รักกินอะไรคะ
ไม่บอก
ที่รักกินอะไรคะ
ไม่บอกอย่าหลอกถาม
เอาลงนี้เอาลงนี้
ทำไม
เอาลงนี้ ที่รักกินอะไรคะ
ไม่บอก
ที่รักกินอะไรคะ
ไม่บอกอย่าหลอก
ที่รักกินอะไรคะ
ไม่ใช่ที่รักครับ
ไปพี่เข้มครับไอ้แดนแดนเซอร์อยู่ห้องเหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อแล้วทำไมคนนี้มาด้วยอ่ะมารับเขาเหรอ
ไม่ใช่แดนเซอร์
มารับเขาเหรอ คิดถึงเขาเหรอ
ผมจะไปซาวต่อกับคุณไง
คิดถึงเขาเหรอคะ
ผมจะไปซาวเพลงต่อกับคุณ
แล้วคุณก็มารับผมเหรอ
ไปปากแข็งอย่างนี้นะพี่รู้พี่รู้
ปากแข็งจังเลยคิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลย
โอ้ชีวิต
มีคนบ่นเมื่อคืนนี้มีคนบ่นหานุกด้วยนะ
อะไรนะพี่เข้ม
เมื่อคืนนี้มีคนบ่นหานุก
อ่า
พี่เข้มอ่าไอ้นุกมันจะลงเครื่องกี่โมงคนนี้
อ่า เออคือก็เป็นห่วงกันไง คิดถึงเขาเหรอ อะไรนะ
ทำไมคุณไม่ไม่รับไอ้ที่ผมเรียกผมทุกคนเรียกคุณอ่ะ
ตอนไหนอ่ะ
ตอนที่คุณอยู่บนเครื่องอ่ะที่ผมอยู่บนรถ
เอ้าไม่มัน
แล้วทำไมพวกคุณไม่ได้ยิน
มันมันยังลงไม่ได้ มันยังลงไม่ได้
ทำไมคุณถึงไม่ได้ยินถาม
อ๋อเขาขอโทษครับมาเขาขอโทษนะขอโทษนะ
โอ๊ ย เรียกตั้งดัง
คิดถึงนะ
ทำไมใส่รองเท้าแบบนี้อ่ะ
ฮะ
ทำไมใส่รองเท้าเกือบที่ขึ้นเวทีอ่ะ
ก็คุณพาผมใส่มาไง
เอาทำไมไม่ใส่รองเท้า คุณนกเมื่อวานคุณแอบน้อยอะไรอ่ะ
ฮะ
คุณแอบน้อยใจใคร
ไม่มีอะไร
ทำไมคุณไม่บอกผม
อะไร
ทำไมคุณถึงไม่บอกผมว่าคุณแอบน้อยใจใคร
ไม่ได้น้อยใจใคร
อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเลี้ยงแล้วกันคุณจะได้เลิกน้อยใจแล้วอารมณ์ดีขึ้น
อืม
กินลงไปเยอะๆนะซดน้ำซุปไป
เลี้ยงบ่
อ่าเลี้ยง
มันไปเลี้ยงเหรอ
อ่าเลี้ยง
โอ้โหสุดยอดมาก
เลี้ยงแต่คุณเป็นคนจ่าย
อืมแล้วอิ่มวะ
อิ่มแล้วเหรอ อ่ะกินเยอะๆกินเยอะ
ไป คุณทำอะไร
ๆคุณสู้ไม่สู้
ทำอะไรเนี่ยสู้
คุณสู้ไม่
แล้วคุณทำอะไร
คุณสู้ไม่สู้
สู้
คุณสู้ไม่สู้
สู้
คุณสู้ไม่สู้
สู้
นานๆทีผมจะได้เห็นภาพแห่งความทรงจำแบบนี้นะครับทุกคน <laughs> ในที่สุดวันนี้ของเขาก็มาถึงเดี๋ยวผมจะเป็นคนจูงเขาไปอ่านเนื้อ
โอ้ย คุณ คุณช่วยผมนะ
เนื้อของเขาเอง
เดี๋ยว อย่าโยกแขน อย่า
วินาทีนี้ต้องยกให้กับน้องสุกี้นะครับ
เกรงใจคนบ้าง
สุกี้ตื่นเต้นไหมครับ
คุณ คุณเอาคืนผมใช่ไหมวันนี้
สุกี้คุณตื่นเต้นไหมถามเนี่ย
ทำไมอยากเอาอันนี้สอดจังวะสสมมติเอาสมมติสมมติใส่ใส่ใส่
ไม่
มันใส่ตรงนี้เออ
อ่าใช่
เหมือนเหรอ
โอ้ ไม่ต้องเอาเอาออกเลยเอาออกเลยต้องเป็นแบบนี้เกาะอก
ไม่ไม่อันนี้ ใช่เหรอ
ไม่ใช่ตอนเราตอนเราใส่เราก็ใส่แบบนี้นะ
มันเป็นเกาะอก
โอ้ ผู้สาวบันเดวะ ตาโตอยากมีนมน้ำเขาน่ะ ตาโตคืองานแต่ว่า อะไรมันเขินอะ โอ้น้องสุกี้ในตำนานนะ อ่าสู่เขาสู่เขาเป็นยังไง รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไง
ไม่ต้อง โอ้ โอ้
อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
โอ้ไม่จะว่า
น่ารักเออน่ารักอืม
โอ้ยเบิร์ดแล้วที่สะสมโอ้
อย่าให้มันไหลลงข้างล่างนะ
บอกก็ว่า
บ่ล่ะมันขาด
สู่เขาเด้อสู่เขาเด้อ
โอ้ย มาน้อยขา
ข้าวแกงเขียวหวานนั่น
มาน้อย
ครับ
ฉลามอยากจะถามว่า เมื่อกี้ที่เราพูดหวานๆกันบนเวทีอะ จากเหตุการณ์นั้นมาวานน้อยมีความคิดยังไงกับฉลาม
อะไร เพื่อนที่แสนดีไง
แล้วคำว่าเพื่อนเนี่ยมันจะเลื่อนเป็นแฟนได้ไหมคะ
ไม่
อะไรนะ
ไม่บอก
เอ้ย ทุกคน ทุกคนลองเปิดปากหน่อยสินิดนึงนิดนึงนิดนึง โอ้ยน่ารักจังเลย
ดึงแห้งแท้ ดึงแห้งแท้
ไป
ฮะ
ถ้าสักวันหนึ่งผมขอคุณอะไรสักอย่างได้ไหม
จะขออะไรอ่ะ
อยากให้คุณใส่ชุดชุดหนึ่งอ่ะ
ชุดอะไร
คุณหันกลับหลังไปหน่อยได้ไหมล่ะ สีชมพูอ่ะ ข้างบนข้างบน
เสื้อเสื้อไส้น้อยนะ
เออ
เขาไม่ได้ใส่ไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
ติดพุง
อ๋อแต่ไม่ถ้าผมขอใส่ให้ผมดูแค่สองคนก่อนก็ได้
ไม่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 เดี๋ยวให้น้องออฟใส่แทนแล้วกัน
นะ นะ นะไปนะ
เดี๋ยวให้น้องออฟใส่แทน
อยากอยากดูสักวันหนึ่งเอา
อะไรของคุณ
แล้วจะมีความสุขทั้งวันเลย
ทุกวันนี้คุณก็มีความสุขแล้วมั้ง
เฮ้ยจริง มีความสุขอะไรอ่ะ
เอา ก็นี่ไง
อืมคุณก็เนาะ ไม่
นอนอะไร
อะไรนะ
นอนอะไร
ไม่อะอะไรจะแต่จะทำให้ดูอะไรนะที่คุณพูดอ่ะ
ไอ้พูดให้ดัง
อ่าแต่จะทำให้ดูเนาะก็เข้าใจแล้วแหละ
อย่างของมึงเนี่ย บ้า เพื่ออีหยังเนี่ย
ว่าเลย
บ้าไปยัง โอ้ยชีวิต คิดว่าเซ็กซี่อยู่นี่
อันนี้ของใคร
ของผม
ของคุณเต๋ หยอกก็ซื้อดอก
โยนทำไม
หยอกก็ซื้อดอก
โยนทำไม
หยอกก็ซื้อดอก นี่ของใครนี่
ของผม
ให้ไปเรื่อยวะสมองเซเว่น